สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้แต้วมาอัปเดตบ้านใกล้เขาใหญ่ที่แต้วเคยลงคลิปไปแล้วนะคะ มาแบบไปรษณีย์เร็วจี้ด่วนจ๋าเลยค่ะทุกคน เพราะว่าพี่เจ้าของแจ้งมานะคะ จากราคา 5 ล้านบาทค่ะ ลดด่วนๆเลยค่ะ ลด 1 ล้านบาท เหลือ 4 ล้านบาทนะคะ บ้านหลังนี้แต้วทำคลิปลงไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ได้รับโทรศัพท์จากพี่เจ้าของว่าน้องแต้ว พี่ขอปรับลดราคาบ้านลงนะคะ ลดอีก 1 ล้านบาท เหลือขายเพียงแค่ 4 ล้านบาทค่ะน้องแต้ว แต่ว่าถ้าลูกค้าคนไหนมาดูแล้วชอบจริงๆนะคะ ต่อรองกับพี่ได้อีกเลยค่ะ พี่ต้องการขายด่วนค่ะ น้องแต้วช่วยปรับราคาให้พี่หน่อยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนัดแต้วเข้าชมได้เลยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ พื้นที่ 1 ไร่ 48 ตารางวาค่ะ ใกล้เขาใหญ่เพียงแค่ 17 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ อยู่ตำบลหนองแสง อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายกค่ะ บ้านมีความแข็งแรงทนทานมากๆเลยนะคะ พี่เจ้าของสร้างลงเสาเข็มอย่างดีและแน่นหนามากๆเลยค่ะ เป็นครึ่งปูนครึ่งไม้ ชั้นล่างจะเปิดโล่งนะคะ เป็นใต้ถุนสูง ส่วนชั้นบนชั้น 2 จะมี 3 ห้องนอนนะคะ 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องซักล้างค่ะ และมีห้องโถงที่กว้างมากๆเลยค่ะ สนใจนัดแต้วเข้าชมได้เลยนะคะด่วนๆเลยค่ะ ลดราคาเหลือ 4 ล้านบาทค่ะ จากราคา 5 ล้านบาทนะคะ และก็ยังต่อรองได้อีกค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจและชอบจริงๆ พี่เจ้าของบอกว่ามาต่อรองกับพี่ได้เลยค่ะ อากาศดีวิวเขาสวย มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวเลยนะคะ เข้าจากถนนลาดยางเพียงแค่ไม่ถึง 50 เมตรก็ถึงหน้าบ้านแล้วค่ะ ด่วนๆเลยค่ะทุกคน พี่เจ้าของต้องการขายด่วนนะคะ 1 เลยไม่มีเวลามาดูแลค่ะ 2 เหตุที่ต้องขายด่วนเพราะมีเหตุจำเป็นจริงๆค่ะ ที่จะต้องใช้เงินนะคะ สนใจนัดแต้วเข้าชมได้เลยค่ะสำหรับบ้านสวนหลังนี้ค่ะ พื้นที่ 1 ไร่ 48 ตารางวาค่ะ ราคาขาย 4 ล้านบาทนะคะ ทุกคนสนใจนัดแต้วเข้าชมได้เลยค่ะ เดี๋ยวแต้วจะแปะลิงก์ให้นะคะ ที่ใต้คลิปนี้เป็นคลิปแรกค่ะ เข้าไปกดดูได้เลยนะคะ จะมีรายละเอียดมากกว่านี้ค่ะ